พี่ศิ สอนสร้างความสุขนะคะ วันนี้นะคะพี่ศิจะมาขอ สัมภาษณ์น้องโบนะคะ น้องโบเนี่ยมาจากประเทศไทยนะคะ ซึ่งน้องโบมาด้วยวีซ่าWork and Holiday Visa นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องกันเลยนะคะว่า มีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาประเทศออสเตรเลีย แล้วทำไมถึงได้มานะคะ เดี๋ยวให้น้องโบเล่าประสบการณ์ สวัสดีค่ะน้องโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโบแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ปัจจุบันอยู่ออสเตรเลียด้วยวีซ่า Work and Holiday ค่ะ ก็แรงบันดาลใจที่มาใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องโบมีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาคะ
ก็ตอนแรกเลยก็คืออยากฝึกภาษาอังกฤษอยากเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามดูว่ามันมีวีซ่าตัวไหนที่เรามาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็เข้ากับเกณฑ์ที่เราสามารถทำได้
ค่ะ
ก็มีสองทางที่ดูไว้ตอนแรกก็คือนักเรียนกับ Work and Holiday แล้วปรากฏว่าช่วงโควิดอ่ะมันมีเวลาที่ให้เตรียมตัวเยอะเพราะมันไปไหนไม่ได้แล้วเกณฑ์ของ Work Holiday อะเราต้องสอบคะแนนภาษา IELTS ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยไปสอบ IELTS จนคะแนนผ่านแล้วก็เวลาที่ช่วงที่เขาเปิดรับโครงการนะคะเขาจะให้คนไทยที่อายุไม่เกิน30จบปตรีมี IELTS 4.5 ขึ้นใช่ไหมคะ4.5 ขึ้น
ต้อง 4.5 ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ overall 4.5 ขึ้น
อืม
แล้วก็พอเรามีหลักฐานทุกอย่างครบปุ๊บพอช่วงกลางปีที่เขาเปิดรับอ่ะปีละ2,000คนเราต้องเข้าไปกดโควตาให้ได้โดยวิธีกดก็คือกดออนไลน์ในช่วงเวลาที่เขากำหนดนะคะ ถ้าเกิดพอได้ปุ๊บ เราก็แค่ยื่นเอกสารไปตามที่หนึ่งสองสามที่เขาบอกมาต้องใช้เอกสารอะไรบ้างผ่านการพิจารณาเอกสารเข้าสถานทูตปุ๊บวีซ่าก็จะแกนก็สามารถมาใช้ชีวิตออสเตรเลียได้โดยขั้นต่ำอะ ปีแรกอยู่ได้ทั้งปีเลยแต่ว่าถ้าอยากอยู่ปีที่สองเราต้องไปทำงานเก็บ88วันที่เป็นเกี่ยวกับพวกงานฟาร์มหรือว่าถ้าเกิดจะทำ hospitality เราก็สามารถไปพวก remote area ที่เมืองไกลๆได้ค่ะ
โดยเฉพาะงานนี้เราหาเองที่ไทยก่อนหรือว่าเรามาหาที่นี่จ๊ะ
เอางานใช่ไหมคะแล้วแต่เราเลยว่าเราอะอยากทำงานด้านไหนถ้าเกิดว่าเราติดต่อมาจากไทยก่อนก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่งานที่เนี่ยถ้าเรามาทำเขาต้องการคนที่แบบว่าอยู่ในประเทศแล้วเพราะว่าสามารถเริ่มงานได้ทันทีมาสัมภาษณ์ได้เห็นทันทียกเว้นว่าเรามี
อืม
skill ที่มันแบบ
แตกต่าง
advance ที่แบบว่าเอ้ยเขาขาดคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แล้วน้องโบเนี่ย ติดต่องานมาจากไทยหรือว่ามาหาที่นี่จ๊ะ
โบมาหาที่นี่เพราะว่าตอนแรกอะมาแบบว่ามันเป็นความผิดพลาดก็คือเรามาแบบไม่ได้วางแผนอะไรนาดนั้น
อื อืม
มาปุ๊บก็เอออยากลองทุกอย่างเลยแต่ว่าภาษาเราไม่ได้ดีมากก็เลยเออไปลองงานที่แบบเออมันงาน clean งานอะไรอย่างนี้ก่อนไปทำงาน clean ปุ๊บก็เออ เออมันก็รายได้ก็โอเคแต่ว่ามันเหนื่อยเจ็บตัวไปหมดเลยก็เออ
อืม
แล้วอีกก็เลยเออเริ่มที่จะมองหางานนวดเพราะว่าเราก็เรียนจบมาทางสายด้านร่างกายกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าเอออาจจะเป็นงานที่เหมาะกับเราก็ได้
ค่ะ ค่ะก็คือน้องโบก็เลือกงานที่เหมาะกับ
ใช่
น้องโบนะคะก็คือสรุปถ้าใครที่อยากมาวีซ่า holiday นะคะอย่างน้องโบก็จะ ไปสอบ IELTS ให้ได้ 4.5 ก่อนนะคะเสร็จแล้วได้ IELTS เสร็จแล้วนะคะก็ทำเอกสารให้พร้อมนะคะศึกษาแล้วก็ไปทำเอกสารทำวีซ่ากดคิวที่สำคัญคือกดคิวไม่ใช่ไหมคะน้องโบ
ใช่ต้องกดให้ได้ทันไง
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ใช่
แล้วไปกดคิวยังไงคะน้องโบบอกหน่อยค่ะ
โอ้โหตอนกดนี่ยากสุดเพราะว่าเราคนเป็นแสนอะ
<laughs> โดยระบบออนไลน์ลงที่เว็บไซต์ใช่ไหมคะ
ใช่ เขา ใช่เขาจะกำหนดมาว่าวันนี้เวลา9 โมงจะเป็นเวลาเริ่มกดปีล่าสุดเนี่ยค่ะที่กดกันก็คือคนมาถล่มทลายแบบเป็นแสนแสนทำให้เว็บมันล่ม
อืม อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนเกณฑ์ว่าอะก่อนที่เราจะกดโควต้าได้เราต้องไปสมัครเป็น username มีสมาชิกก่อนคัดเลือกจากแสนคนให้เหลือ4,000คน
อืม อ๋อ
แล้ว4,000คนเนี้ยค่อยมาแย่งกันอีกทีในรอบสุดท้าย ระยะเวลากดมันเลยมีสองรอบรอบแรกกดสมัคร username
อืม แบบ username
ซึ่งก็รอบนี้ก็แย่งกันอยู่แล้วแต่มันยังแย่งไม่หนักเท่าวันสุดท้าย
แย่ อืมนั่นก็แย่งกันอีก
พอได้4,000คนปุ๊บกดออนไลน์นะคะเขาจะกำหนดเลยวันนี้เวลา9 โมงให้เริ่มกด กดได้วันละ500คน
อืม
เขาจะมีระยะเวลา1 สัปดาห์ ให้กด user ทุกวันวันละ500 500แต่ในทุกวันอะตั้งแต่3 วิแรกมันจะเต็ม
เต็มแล้วคือครั้งหนึ่งเขาจะรับแค่2,000คนเนาะต่อปี
ใช่
รับแค่2,000คนต่อปีแล้วก็กดคิวครั้งแรกนี่กดคิวเพื่อที่จะไป
สมัคร username
สมัคร username
พอ
นั่นก็เยอะแล้วแล้วยังมากดตอนสมัคร username ได้แล้วก็ต้องไปกดแข่งกันอีกนะคะเพื่อที่จะทำวีซ่าใช่ไหม
ใช่เพื่อที่จะเอาโควต้าตัวจริง
นั่นแหละ เอาโควต้าตัวจริงใน2,000คนเพื่อทำวีซ่าวีซ่าผ่านก็เตรียมตัวเดินทางมาประเทศออสเตรเลียได้เลย
ได้เลย
นะคะ
แล้วก็ทำงานได้ full time
แล้วก็ทำงานได้ full time นะคะ
ถูกกฎหมายเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีข้อจำกัดแต่ว่ามีหนึ่งข้อจำกัดก็คือเราอยู่กับนายจ้างหนึ่งคนได้ไม่เกิน6 เดือน
อ๋ออยู่ในกับนายจ้างได้ไม่เกิน6 เดือนและสามารถทำในงานในประเทศออสเตรเลียได้กี่
สมมติว่าทั้งปีถ้าเราไม่ได้ไปเก็บ88วันอะเราอยู่ได้ปีเดียว
ปีเดียว
แต่ถ้าเราไปเก็บ88วันครบปุ๊บ
เก็บ 88วันหมายความว่าไงคะ
ก็คือเราต้องเดินทางออกไปในพื้นที่ที่ ไกลออกจากตัวเมืองเพราะเขาต้องการขยายให้คนไปทำงานรอบนอก
อืม ขยายคนไปหา อ๋อให้แรงงานไปทั่วถึงที่เขาต้องการเสร็จแล้วให้ได้88วันนะคะพอครบ88วันแล้วก็สามารถต่อวีซ่าได้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็ยื่น pay slip ที่นายจ้างจ่ายให้เรา
จ่ายอ๋อ
ใช่
เอาสลิปหมายถึงนายจ้างจ่ายเราเท่าไหร่เขาจะเป็นเพลย์
ในแต่ละ week อะค่ะเขาจะกำหนดว่าเราต้องทำงานให้อย่างต่ำ30ชั่วโมงแล้วใน pay slip เวลาเราได้รับเงินต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะเขาจะมีใบมาให้เราว่า
ค่ะ
week นี้เราทำงานได้กี่ชั่วโมงได้รายได้เท่าไหร่ปุ๊บ
อืมอืม
ขั้นต่ำเวลาไปยื่นอะ88วันมันใช้ประมาณเวลา13สัปดาห์ขั้นต่ำ แล้วในแต่ละสัปดาห์ชั่วโมงงานมันก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า30ชั่วโมง
อืม
ซึ่งงานที่ทำก็คืองานฟาร์มงาน อาสา volunteer ใช่
มันต้องพร้อมมันคือมันต้องผสมผสานในงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
งานที่คนออสเตรเลียไม่ทำนั่นเองแหละ
ใช่
ใช่อืม
นั่นแหละเออก็ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เราก็จะได้ปีที่สองแล้วก็ปีที่สองก็เหมือนกันถ้าเราอยากได้ปีที่สามอีก
แล้วก็ทำเหมือนเดิม
แต่ว่ารอบเนี้ยมันจะนานกว่าเดิมเราต้องเก็บให้ครบ6เดือนรอบที่แล้ว3เดือน 88วันมัน3เดือนใช่ไหม
อืม อืม ใช่
พอปีที่สองเราต้องเก็บสองเท่าเป็น6เดือน
เอา6 เดือนต้องไปทำงานฟาร์มหรือไม่ก็นอกเมืองนอกเมลเบิร์นอะไรพวกนี้เนาะ
แบบนอกไปเลยเออ
นอกไปเลย <laughs> ให้ได้อีกปีที่สองนี้ให้ได้อีก
6เดือน
6 เดือนนะคะแล้วถึงจะมาต่อ
ใช่ ปีที่สามปีที่สามเป็นปีสุดท้ายก็คืออิสระอยากทำตรงไหนยังไงได้หมด
วีซ่าได้อีก อืม ก็ได้หมดอืมค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีถ้าเกิดว่าใครที่อายุไม่ถึง30แล้วอยากมาออสเตรเลียโดยที่ไม่ต้องแบกค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าสมมติถ้าเรามาวีซ่านักเรียนตอนเนี้ยเราต้องเสียค่าเรียนแล้วก็เขาก็ กำหนดชั่วโมงการทำงานนักเรียนอ่ะ
ค่ะ
จะทำได้ไม่เกิน48ชั่วโมงต่อ2สัปดาห์ก็คือถ้ามานักเรียนก็คือมาเพื่อตั้งใจเรียนไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากมาหาเงินเพื่อก่อนจะไปเรียนต่ออะไรก็แนะนำวีซ่า Work Holiday ได้
ค่ะวันนี้นะคะช่องพี่ศิก็ขอนำเสนอประสบการณ์จากน้องโบนะคะที่มาประเทศออสเตรเลียด้วยวีซ่า Work and Holiday นั่นเองค่ะ ก็คงจะได้ฟังกันคร่าวๆไปแล้วเนาะถ้าใครนะคะมีสงสัยอะไรมีคอมเมนต์ตรงไหนนะคะทักมาถามได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ศิ จะหารายละเอียดแล้วก็ ตอบให้อีกทีค่ะ
ได้
ซึ่งวันนี้น้องโบก็ตอบชัดแล้วเนาะว่าทุกคนถ้าใครอยากมานะคะก็ รีบเรียนอายุต้องไม่เกิน30 เนาะอายุไม่เกิน30แล้วก็
ไม่เกิน 30 จบปตร
ต้อง จบีปริญญาตรีนะคะไม่เป็นสาขาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สาขาอะไรก็ได้เลย
สาขาอะไรก็ได้จบปริญญาตรีนะคะทุกคนแล้ววันนี้เดี๋ยวให้น้องโบนะคะฝาก ถึงคนไทยนะคะพี่น้องๆทั้งหลายที่อยากมาประเทศออสเตรเลียเนี่ย จะต้องทำอย่างไรดีมีแรงบันดาลใจอะไรไหม
ก็
ช่วยแจ้งไป
สำหรับน้องๆที่อยากจะมาก็แนะนำให้เริ่มเตรียมตัวกันตั้งแต่ต้นๆเลยก็คือเรื่อง
วางแผน
วางแผนชีวิตเรื่องการ ภาษาอะไรเพราะว่าบางคนบอกว่าค่อยมาฝึกที่นี่แต่จริงๆแล้วถ้าเราได้ภาษามาก่อนสักนิดอ่ะมันจะดีมากกับการใช้ชีวิตที่นี่เพราะว่าเราสามารถทำงานได้หลากหลาย
ใช
จะไม่มี่ข้อจำกัดแล้วเราก็จะได้มาฝึกเรียนรู้ให้มัน advance ขึ้นไปอีกเตรียมภาษาเตรียมร่างกายให้ฟิตสภาพจิตใจก็ต้องพร้อมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้สวยงามมากขนาดนั้นทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจัดการยังไงให้มันผ่านไปนั่นแหละสุขภาพจิตสุขภาพกายภาษาการเงินอะไรอย่างนี้เตรียมไว้ให้พร้อมทุกอย่างก็ที่นี่ก็จะไม่มีปัญหาอะไร
อืมใช่ ใช่ ค่ะ นั่นแหละค่ะนี่นะคะก็ประสบการณ์ของน้องโบโดยตรงนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องโบมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่อุตส่าห์มาแบ่งปันนะคะประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ซีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะน้องโบ ขอบคุณผู้ชมนะคะวันนี้พี่ศิก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ